Car2Day Update
MG นำ SUV หรูจาก ROEWE มาติดตรา MG ส่งขายในชื่อ MG RX9 ดีไซน์ถอดแบบมาจาก ROEWE RX9 มีหลังคา panoramic sunroof พร้อมราวหลังคา ไฟท้าย LED เส้นแนวนอน ลากยาวครอบทับตัวถัง พร้อมฝาท้ายไฟฟ้า สปอยเลอร์ และกันชนหลังดีไซน์ลงตัว ล้ออัลลอยขนาด 20 กับ 21 นิ้ว ภายในเบาะโดยสารแบบ 3 ตอน 7 ที่นั่ง แผงคอนโซลหน้าดีไซน์เรียบ ติดตั้งจอคู่ขนาดใหญ่ ประกอบด้วยมาตรวัดความเร็วดิจิตอลสี LCD ขนาด 12.3 นิ้ว จอสัมผัสระบบความบันเทิงขนาด 12.3 นิ้ว รวมไว้ในชุดเดียวกัน รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ขุมพลังเบนซินเทอร์โบขนาด 2.0 ลิตร 204 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด มีทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS หรือ MG Pilot MG RX9 เปิดราคาขายที่เม็กซิโก คิดเป็นเงินไทยราว 1.275 ถึง 1.425 ล้านบาท ส่วนประเทศอื่น ๆ เตรียมขายปลายปีนี้